ตอนนี้อ๋อยเดินมาถึงที่พิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ อ่าน อ่าน อ่านไม่ได้ค่ะ เป็นภาษา เป็นภาษาดัตช์ไม่รู้ว่าชื่อภาษาดัตช์คืออะไรนี่ไง ถึงแล้ว อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ เดิน เดินมากับเพื่อนด้านหลัง เดี๋ยวไปเดินข้างหน้ากัน เราไปเดินดูข้างหน้าด้วยกัน ข้างหน้ามันจะปี จะมี เอ่อ สัญลักษณ์คำว่า I love Amsterdam เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันจุดนั้น นี่ เดินเลยค่ะ วันนี้เดินอย่างเดียว <laughs> พาเดินเข้าไปดูข้างใน สวยมากเลยค่ะ นี่เป็นด้านหน้าแล้วนะคะ เดินมาด้านหน้าแล้ว คนเยอะมากๆ อัมสเตอร์ดัมเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ หวังว่าจะมาถ่าย เอ่อ สัญลักษณ์ที่เขาเขียนว่า I love Amsterdam มันไม่มีแล้วค่ะ อันนี้บริเวณพิพิธภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์แวนโกะด้วย นี่ไง อยู่ตรง อยู่ อยู่ใกล้กันติดกันเลย นี่ แล้วก็มีสนามหญ้าสนามหญ้า อากาศดี เด็กวัยรุ่นเขาก็ออกมานอนอาบแดดกันนะคะ คนเยอะมาก คนเยอะมากๆ เดินเลาะคลองไปเรื่อยๆ <laughs>
ปากระเป๋ามาเดี๋ยวหนักนะปวดไป
Right, yeah. I can't remember, or maybe both, but yeah.
มุมนี้สวยมากเลย ตอนนี้กำลังเดินหาร้านอาหารกินแล้วค่ะ หิวมาก แต่เต็มหมดทุกร้านเลย
ระวังรถนะ
อืม
Ständig Halsschmerzen haben, ne?
เข้ามาที่ร้านซื้อของที่ระลึก อันนี้ก็เป็นสโนว์โกบ มีจานชาม เป็นร้านของที่ระลึกนะคะ ขายของที่ระลึก อยู่ร้านของที่ระลึกจะอยู่ตรงข้ามกับ ตลาดดอกไม้ อันนี้เป็น มหาวิหารของอัมสเตอร์ดัมนะคะ ชื่อบาซิลิก้าอะไรนะ นิโคลัส แต่วันนี้รู้สึกจะปิดไม่ให้เข้าชม อ๋อ เขาปิดตอนเที่ยงครึ่ง เปิดสิบโมงปิดตอนเที่ยงครึ่ง เรามาตอนห้าโมงเย็นแล้วก็ไม่ทันแล้วค่ะ
ก็เลยปิดแล้ว
ใช่ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับแล้วนะคะ หมดแล้วทริป
Dear passengers, on I C E International two two one, no catering service is available.